สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องสถุนออนทัวร์อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพวกเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ต่างจังหวัดอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นวัดเนาะ แล้วก็ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือจังหวัดสุโขทัยนะคะ บอกเลยว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในทางภาคเหนือนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีมากแล้วเนี่ย ก็ยังมีวัดวาอาราม แล้วก็พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนน่ะมักเดินทางมาสักการะมากด้วยนะคะ และวันนี้เราก็จะพาทุกคนมากราบสักการะในวัดนี้นั่นก็คือวัดพิพัฒนมงคลนะคะ อยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะคะ และแต่เดิมเนี่ยวัดนี้นะคะเป็นวัดร้างกลางทุ่งนะคะ น่าจะเป็นวัดที่มีอายุประมาณเจ็ดร้อยปีได้แล้วค่ะ ที่นี่เนี่ยจะพบเพียงรากฐานอุโบสถแล้วก็เจดีย์โบราณเท่านั้นนะคะ ที่จมอยู่ในพื้นดินนะ รู้สึกว่าจะลึกไปประมาณ หนึ่งจุดห้าสิบ เมตรนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงกลางของวัดนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยวัดนี้ถือเป็นอันดับต้นๆของไทย เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ ก็จะมีหลวงพ่อพระครูวรยุทธ์วรคุณนะคะ โทษที วรคุณประยุทธ์ เป็นพระอาจารย์พิพัฒน์มงคลนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสได้พัฒนาวัดนี้ขึ้นมา แล้วก็วัดนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ แบบเฉพาะโดยเฉพาะเลย ก็ว่าได้นะคะ ซึ่งจะเป็นผสมผสานแบบล้านนานะคะ แล้วก็ท่านใช้เวลาสร้างถึง ยี่สิบหก ปีนะคะ บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไร่นะคะ ตรงนี้หลวงพ่อท่านก็ได้มาพัฒนาจนเกิดเป็นวัดนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ เพื่อที่จะไปลานจอดรถนะคะ ไฮไลท์ของของวัดนะคะ อ่า ก็คือมหาวิหารหลวงพ่อทองคำนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยรูปแบบจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนานะคะ ที่ด้านในเนี่ยประดิษฐานหลวงพ่อทองคำหรือพระพุทธสุโขโพทองนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณที่มีอ่าสินแร่เป็นทองคำโบราณนะคะ อ่า หลอมรวมอยู่ภายในองค์พระตำหนัก อ่า หลายกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ อ่าเป็นพระพุทธรูปสมัยศิลปะสุโขทัยแล้วก็บางแสนนะคะ แล้วก็เป็นปรางมารวิชัย อ่า เกี่ยวมาเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทพรักษ์ แล้วก็ ถ้าใครที่มีแบบว่าได้มากราบขอพรแล้วเนี่ย ส่วนมากก็จะสำเร็จสมความปรารถนาเลยทีเดียวค่ะ และต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็จะพาทุกคนไปกราบสักการะที่จุดแรกกันก่อนนะคะ หลังจากที่เราไปจอดรถแล้วเนาะ ที่นี่นะคะสามารถเดิน เองได้ภายในวัดนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถที่จะเช่ารถทางวัด นะคะ เพื่อนำเที่ยวรอบวัดได้นะคะ ซึ่งวันนี้หนึ่งก็จะพานั่งโดยนั่งนั่งรถนำเที่ยวเนาะ ก็จะสามร้อยบาทนะคะ ก็ทั้งทั้งหมดเขาก็จะพาเที่ยวทั้งหมดภายในรอบวัดเลย แล้วก็ไหว้ตามจุดต่างๆนะคะ และจุดแรกที่เราจะพาไปสักการะนะคะ ก็คือเสาหลักเมือง นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดที่หนึ่ง หลังจากที่ เราเข้ามาที่วัดแล้วเนาะ ก็จะกราบสักการะ เสาหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองก่อนนะคะ ก็เสาหลักเมืองนี้นะคะ จะบูชาด้วยผ้าแพรนะคะ อ่า แล้วก็ปิดทอง แล้วก็มีดอกไม้และของหอมนะคะ คือสมัยก่อนเนี่ย เชื่อกันว่ามีนิมิตเทวดามาเข้าฝัน ตอนในอดีตนะคะ อ่า บริเวณเนี้ยค่ะ เป็นเมืองโบราณ แล้วก็เป็นที่อยู่ของเทวดา แล้วเขาบอกว่าเมื่อวัดเจริญ อ่า มาครบประมาณ สามสิบ ปีนะคะ ก็จะได้พบกับเสาหลักเมือง แล้วก็รวมทั้งสิ่งของต่างๆที่เป็น ลักษณะศิลาแลงนะคะ แล้วก็ จะมีคนมาพบเห็น แล้วก็อัญเชิญมาถวายประดิษฐานไว้ที่นี่ เพื่อบูชาเป็นอนุสรณ์ใน ใน ในการข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซึ่งผู้ใดที่ได้มากราบไหว้บูชาเนี่ย ก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ซึ่งตรงนี้ก็เขาก็ได้มาเอามาประดิษฐานไว้ตรงจุดแรกของวัดพิพัฒน์มงคลนะคะ และนี่ก็คืออุโบสถของเสาหลักเมืองโบราณนะคะ ซึ่งที่เราไปกราบไหว้เมื่อกี้เนาะ แล้วต่อไปนะคะ จุดที่สองนะคะ ก็จะเป็นอ่าผ่านหลังจากที่ไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็จะผ่านพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ซึ่งพระเจ้าห้าพระองค์ก็จะมีพระกากุสันโธนะคะ พระโกนาคมโนนะคะ แล้วก็พระพระกัสสโป แล้วก็พระโคตโม แล้วก็พระศรีอริยเมตไตรนะคะ และระหว่างที่เราอ่าไหว้จุดแรกเสร็จนะคะ รถนำเที่ยวของวัดเนี่ยก็จะพาเราวนดูอ่าอุโบสถต่างๆนะคะ ซึ่งจะอยู่ละแวกถัดไป อ่าเราสามารถที่จะอ่าลงไปกราบสักการะได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกเราก็นั่งรถแล้วก็เพื่อไปสักการะที่อื่นต่อได้ค่ะ และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มประตูทางด้านในใจกลางของวัดนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับเจดีย์สิบสองนักษัตรประจำปีเกิดนั่นเองนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางขวามือ เนาะ อ่าพระธาตุสิบสองนักษัตรนะคะ ก็จะเป็นอ่าทุกคนมาก็จะมาสักการะเพื่อเสริมพลังบารมี แล้วก็ความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ แล้วก็โยงถึงความเจริญรุ่งเรือง ที่นี่ก็จะมีอ่า การจำลองพระธาตุนะคะ ก็ได้แก่พระธาตุจอมเพชร พระธาตุจอมทอง พระธาตุจอมแสง พระธาตุจอมเงิน พระธาตุจอมคำ แล้วก็พระธาตุจอมโกรธ แล้วก็พระธาตุจอมตื้อ พระธาตุจอมแจ้ง พระธาตุจอมยอด พระธาตุจอมชัย พระธาตุจอมดวง แล้วก็สุดท้ายพระธาตุจอมธรรมนะคะ และทางนี้นะคะก็จะไปทางเพื่อจะไปกราบนมัสการกับสมเด็จองค์ปฐมกับหลวงพ่อปู่ขุนงามเมืองนะคะ แล้วก็ขุนเรืองอังวะเทพผู้พระเจ้าผู้นิมิตให้ครูบาสร้างวัดนะคะ และจุดต่อไปเนี่ยที่เราจะไปไหว้ก็คือไปไหว้ขอพรพ่อปู่ขุนงามเมืองกันนะคะ ไปไหว้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนับถือต่อเจ้าบ้านนะคะ แล้วก็กษัตริย์ผู้ได้สร้างบ้านเมือง แล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง เทพารักษ์ที่รักษาสถานที่นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ของผู้ที่มากราบไหว้กันเนาะ และถัดมานี้นะคะ นี่ก็คือหอคำหลวงนะคะ ซึ่งจะสร้างโดยไม้สักทั้งทั้งหอเลยนะคะ ทั้งอุโบสถเลยนะคะ และถัดมานี้นะคะ ก็คือหอพระเงินเหลือนะคะ ซึ่งเป็นอุโบสถที่มีหลวงพ่อทันใจประดิษฐานอยู่ข้างใน แล้วก็มีพญานาคสีทองสามเศียรนะคะ ลายล้อมอยู่ด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถเก่านะคะ ซึ่งพระครูท่านเนี่ยก็ได้มีการบูรณะ แล้วก็ ทำเป็นพญานาคสีขาวขึ้นมาล้อมรอบอุโบสถนะคะ โดยพญานาคเนี่ยก็จะทำไว้รอบทั้งสี่ทิศเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นทิศมุมแรกนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมานี่ก็จะเป็นอีกอีกทิศหนึ่ง ทั้งหมดก็จะมีสี่ทิศนะคะ ลายล้อมอยู่ รอบพระอุโบสถเลย เดิมทีที่นี่เป็นอุโบสถเก่าค่ะ แล้วก็บูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ และถัดมานะคะก็จะเป็น อุโบสถแต่ละ แต่ละของ แต่ละที่นะคะ ซึ่งจะมีพระพุทธรูปที่สำคัญน่ะอยู่ข้างใน อุโบสถนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี้ยก็จะมีพระประจำวันนะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ ก็ สามารถที่จะเดินแวะแล้วก็กราบสักการะได้ทุกโบสถ์ทุกอุโบสถเลยนะคะ และถัดมานะคะ จุดสำคัญที่นี่ก็จะเป็นอ่าพระบรมธาตุเจ้าจอมล้านนานะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าของพุทธวิหารลายคำนะคะ ก็คือพระบรมธาตุเจ้าจอมล้านนาเนี่ยจะตั้งอยู่ในส่วน กลางของวัดเลยนะคะ พระบรมธาตุองค์นี้เนี่ยมีอายุประมาณเกือบเก้าร้อยปี ซึ่งบริเวณนี้เดิมทีเป็นเนินตามังกรนะคะ ซึ่งเป็นใจกลางของอารามวัดแห่งนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ศรีมงคลได้นะคะ โดยการที่เราเนี่ยเขียนจารึกชื่อของเรานะคะ ลงบนผ้าทิพย์นะคะ อ่า แล้วก็ไปห่มที่พระธาตุนะคะ อ่า เราทำอย่างนี้เพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชาแก่ตัวเองนะคะ เพื่อเสริมพลังเสริมบารมีแล้วก็ปกป้องรักษาคุ้มครองตัวเรานะคะ เราสามารถทำได้ทุกปีละครั้งเลยนะคะ แล้วก็ อ่า ที่นี่ก็จะเป็น อ่า พุทธวิหารลายทองคำนะคะ ที่นับว่าเป็นสุดยอดของศิลปกรรมล้านนาอีกหนึ่งหลังของวัดเลยนะคะ โดยวิหารที่ที่นี่เนี่ยจะเป็นผสมผสานศิลปะของวิหารไทยลื้อในของเมืองเชียงรุ้งนะคะ อ่า น่า แล้วก็จะเป็นที่อะไรนะ แคว้นสิบสองปันนาของประเทศจีนด้วยนะคะ แล้วก็นำวิหารที่หลวงพระบางสปป.ลาวเนี่ยมาผสมผสานกันนะคะ รู้สึกว่าวัดหลังนี้นะคะ สร้างด้วยไม้สักทองนะคะ มีอายุประมาณหนึ่งร้อยปีทั้งหลังเลยนะคะ มีความกว้างประมาณสิบห้าเมตรนะคะ แต่อันนี้หนึ่งให้ถ่ายดูแบบย่อๆมา มานะคะ อ่า ซึ่งก็วันนี้เนี่ยเราก็พาทุกคนมาเที่ยวรอบวัดแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่บอกเลยว่ามีหลายจุดมากๆนะคะ หลังจากที่เราแบบว่าไปไหว้ตามจุดต่างๆนะคะ เช่นปีเกิดอะไรแล้วเนี่ย ภายในวัดนะคะ ก็ยังมีพระพุทธรูปองค์สำคัญ เช่นวิหารหอพระ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทองแสน หลวงพ่อเงินแสน พระพุทธรูปอายุกว่า สี่ร้อย ปี ซึ่งประดิษฐานในหอมณเฑียรธรรมก็มีนะคะ แล้วก็หลวงพ่อทองทิพย์มีอายุกว่าร้อยสี่ร้อยปีนะคะ ซึ่งประดิษฐานในหอพระทองทิพย์อีกต่างหากนะคะ อ่า วันนี้ก็เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เนี่ย อยากให้ทุกคนได้มาติดตาม แล้วก็มาชมนะคะ ว่าวัดที่นี่สวยจริงๆ แล้วก็เป็นแบบล้านนาจริงๆ เชื่อว่าใครที่ได้มาเห็นภาพของวัดแห่งนี้แล้วเนี่ย ก็คงอยากที่จะมาเยือน แล้วก็มากราบสักการะด้วยตัวเองสักครั้งแน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอพาทุกคนมาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ